สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงบ่ายก็มีฝนลงมานะคะ ฝนโปรยปลายลงมานิดหน่อย ดีจังเลยค่ะ โอ้ช่วยดับความร้อนไปได้นิดหน่อยเลยนะคะ แล้วก็ตกมาแป๊บเดียวเองค่ะ แล้วก็กลับมาร้อนอีกอะนะคะ ค่ะ เด็กๆก็เดินออกไปหน้าบ้านไม่ได้ ฝนลงนะลูกนะ อยู่ในบ้านครับ ค่ะ เด็กๆก็อยู่ในบ้านกันนะคะ แล้วก็พี่อ้วนก็อยู่กับแม่นอนสบายเลยอ้วนนะ ค่ะ ส่วนพี่อ้วนก็แผลดีขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่ก็จะต้องหาตังพาเจ้าอ้วนไปเจาะเลือด ดูค่าไตนะคะ แล้วก็รักษาไตต่อเนื่องต่อไปค่ะ ช่วงนี้งานจ้างแม่ก็ไม่ค่อยมีเลยนะคะ ค่ะแม่ก็กินอยู่กันแบบประหยัดนะคะ เดี๋ยวส่วนมากก็จะให้ลูกๆกินกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ แม่ก็ว่าแม่จะไปทำบุญที่วัดหน่อยนะคะ ไปไหว้พระอะค่ะ ก็คงไม่มีเงินไปทำบุญอะไรมากมายค่ะ ไปไหว้พระเพื่อความสบายใจ อันนี้ตกเย็นแล้วค่ะ อาจจะดูลุงลังรกไปหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่เพิ่งให้ข้าวเด็กๆนะคะ แม่ให้ข้าวเด็กๆเสร็จแล้วแม่ก็ตอนนี้ก็พยายามเอาเด็กๆเข้ากรงอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ก็ต้องไปเคลียร์ถ้วยเคลียร์จานทำความสะอาดนะคะ ค่ะ ก็อาจจะเป็นภาพที่ไม่ได้ดูนิดนึงนะคะ ค่ะ พี่ทองแท้ พี่ทองแท้ขึ้นไปนอนบนหลังตู้เสื้อผ้าเลยลูก ฮะ แล้วนี่ใคร เออ เด็กหญิงไข่ทอง เด็กหญิงไข่ทองมาแอบนอนอยู่นี่เอง ไข่ทอง ขึ้นมานอนกับแม่มา ขึ้นมาเร็วมา ค่ะ ก็ไข่ทองเขาก็นี่นะคะ ติดแม่เหมือนกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาค่ะน่ะ เห็นไหมคะเนี่ยเขาขึ้นมาแล้ว ส่วนคนที่อยู่ในกรงนี่คือไข่ปิ้งนะคะ เด็กหญิงไข่ปิ้ง เข้าประจำที่แล้ว กรงกรงสีดำเป็นของไข่ปิ้งนะคะ พี่พารวยก็นอนประจำที่แล้วครับ พารวยเลี้ยงง่ายที่สุดเลย ไม่เคยป่วยเคยไข้เลยลูกนะ พารวยคนเก่ง ค่ะ ก็ อากาศค่ำคืนนี้นะคะ ถึงฝนจะลงมาก็ยังอบอ้าวอยู่นะคะ ค่ะ แต่แม่ก็เปิดพัดลมให้ทั่วบ้านเลยค่ะ คืนนี้เราก็คงจะนอนหลับกันอย่างดีกว่าทุกๆคืนน่ะนะคะ ไข่ทองประจำที่แล้ว ไข่ทอง ค่ะ ค่ำคืนนี้นะคะ แม่ก็ขออวยพรให้ท่าน เอฟ ซี ทุกท่านมีค่ำคืนที่ดีนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วย อากาศเปลี่ยนแปลงมากๆเลยค่ะ เมตตาเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ